สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้าน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสนะคะ กับพี่ภูมิและก็โน้ตค่ะ
ในค่ำคืนนี้นะครับต้องขอบอกเลยว่าห้ามพลาดรายการของเราแม้แต่วินาทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เรียกว่าเราจะจัดแน่นเรื่องของสาระและก็ความรู้นั่นเอง
จัดเต็มกันตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะคะ กับช่วงรักเลือกได้ค่ะ เราพาไปสำรวจโพลกันถึงที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตในประเด็นที่ว่ารักแบบไหนที่เราต้องการค่ะ
ไปบอกเขาถ้าเราชอบเขา
อ๋อเหรอ
แฮยอน อะไร เราชอบเธออะ
ค่ำคืนนี้ติวรักเต็มร้อยของเราครับ
ค่ะ
เรียกว่าปวดหัวปวดใจปวดจิตแทนผู้หญิงท่านหนึ่งทางบ้านฮะ
ยังไงคะ
แฟนหนุ่มครับชอบทั้งความรุนแรง
อืม
ชอบทั้งฝ่าไฟแดงโอ้พระเจ้าไม่รู้ว่าคุณหมอจะแนะนำอะไรนะครับยังไงห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ว่าน้ำประจำเดือนเนี่ยมันเป็นอาหารอันโอชาของเชื้อโรคช่วงที่เรามีประจำเดือนเนี่ยปากมดลูกมันก็จะเพเยอเพเยอเหมือนเราเพเยอปากเงี้ย
ค่ะ
เชื้อโรคอะไรๆมันก็เข้าไปได้
โอ้ หันซ้ายที หันขวาที ก็เจอแต่คนมีคู่ แล้วบรรดาคนโสดที่อยากโดนเป็นเจ้าของ อยากมีคนจับจองจะทำยังไง จะรอความรักมาเคาะประตูหัวใจ หรือจะใส่เกียร์เดินหน้าตามหาความรัก ให้น้องๆไว้ใส ช่วยค้นหาคำตอบกันดีกว่าครับ ที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยรังสิตเขาเป็นต้นแบบโรงเรียนสองภาษา รวมไปถึงห้องเรียนไซแลบที่ทันสมัยได้มาตรฐานทำให้บรรยากาศการเรียนสนุกสนานอย่างที่เห็น แม่เรื่องเรียนเสียนสุดยอดขนาดนี้ แล้วการแก้โจทย์รักจะเหนือชั้นขนาดไหนกันล่ะครับ
ตื่นเต้นมากเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้
ใช่แล้วค่ะ วันนี้สุดยอดมากๆเลยนะคะ เรามาพบกับน้องๆที่น่ารักมากๆน้องๆรอแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องๆครับ หรูหราไฮโซอลังการมากโรงเรียนนี้พี่น้องครับ
น่าเรียนมาก เด็กๆก็น่ารัก
ไม่ครับน่ารักแบบนี้ขอพี่ถ่ายภาพลงอินสตาแกรมหน่อยนะคะ
โอ้โห วันนี้เราเรียนเชิญกูรูรักขั้นเทพค่ะ มาให้คำแนะนำดีๆ และก็ถ่ายทอดประสบการณ์ดีๆ ให้กับน้องๆกันด้วยนะคะ
ครับ
ต้องขอต้อนรับคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์ค่ะ เราขอประเดิมเริ่มต้นสำรวจโพลรักเลือกได้ข้อแรกของเรานะคะ กับน้องๆ
ครับ
ขอถามว่ารักแบบไหนที่เราต้องการค่ะ ระหว่างรอความรักกับตามหาความรักค่ะ
วันนี้อากาศดีจังเลยอ่ะ วันนี้ฉันต้องเจอเรื่องดีๆอย่างแน่นอนอ่ะ คนนี้ต้องใช่แน่ๆเลยอ่ะ เนื้อคู่แน่ๆเฮ้ย ทำยังไงดีเนี่ย คนนั้นก็ไม่ใช่คนนี้ก็ไม่ใช่ อุ๊ย ขอโทษค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับ
วันนี้คนเยอะนะคะ
ครับ
เนี่ยก็ถึงหมอชิดละ ถ้าฉันยังพิจิตใจใครไม่ได้อีกแล้วก็ ฉันจะต้องตามหาความรักอย่างนี้ต่อไป สวย
ข้างหน้าก่อนแล้วกันนะ คนนี้อันยองอาเซโย
เกาหลีปะคะเนี่ย
ถ่ายรูปกัน อ้าวยืนขึ้นปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ แตงมีความรักหรือยังเอ่ย
มีแล้ว
มีแล้วใช่ไหมคะมีแฟนแล้วครับ
มีแล้ว
อ๋อ สมมุติว่าเราโสดอยู่วิธีการหาความรักของเราเนี่ยเป็นยังไง
แสวงหาความรัก ไปบอกเขาถ้าเราชอบเขา
อ๋อเหรอ ถ้าชอบนี่บอกเลยเหรอ
บอกเลย
โอ้งั้นเรามา role play หน่อย role play เอาปรบมือให้กำลังใจหน่อยรอบหนึ่งครับมา
แฮยอน
อะไร
เราชอบเธออะ
อ๋อ เอาปรบมือให้น้องสาวคนนี้หน่อยแล้ว น้องเบนครับ มีความรักยังครับ
ยังค่ะ
ยังไม่มี อ้าวฟันธงไปหน่อยครับความรักต้องรอหรือว่าต้องตามหาครับ
รอความรัก
ต้องรอความรัก ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
น็อตครับน็อตเหนือ
น้องน็อตน็อตครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่เพิ่ม speed อีกหน่อยนึง
เยอะไปไหนกับบ้านเนี่ย
โอเคนะครับ
ครับ
โอเค ครับเราจูนกันตอนนี้จูนระบบตรงแล้วนะโอเคครับถ้าเอาจริงจะรอหรือตามนะครับ
ตามครับ ครับ
เรามีวิธีการตามหายังไงบ้าง
คงจะไปคุยกับเขาเยอะๆคุยกันให้มันสนิทสนมกันเรื่อยๆครับถ้าสนิทกันมากก็แบบชักเริ่ม
อ๋อ
พอที่จะ สบายตัวกันแล้วก็จะสารภาพแล้วครับ
ทำอะไรทำอะไร
ว้าว คราวนี้ไปฟังไอเดียรักของหนุ่มสาวขาช็อปที่เทอร์มินอล 21 กันดีกว่านะครับ ว่าจะรอความรักหรือตามหาความรักกันแน่
ขอเป็นฝ่ายรอความรักแล้วกันค่ะ เพราะว่าถ้าจะให้เลือกตามหาความรักเราเป็นผู้หญิงนะคะ เรายังไงมันก็ดูไม่ดีนะคะ
ตามหาความรักค่ะ ถ้าเราอยู่เฉยๆก็คงอาจจะมีคนรอความรักเหมือนเราอยู่หรือเปล่า
เลือกที่จะรอยังไม่เคยมีความรักเลย ไม่รู้ว่าจะตามหาความรักไปได้ยังไงครับ
จะรอครับเพราะว่ามันต้องเรียนก่อนพี่ต้องเรียนก่อน
เลือกที่จะรอครับช้าๆได้พาเริ่มงาม
เลือกที่จะรอครับเพราะว่าผมเชื่อในเรื่องของพรหมลิขิตสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะส่งคนดีๆมาให้ผม
ตามความรักมันดูเป็นสิ่งมีค่าที่น่าติดตาม
ตามครับผมเป็นคนซุกซนครับ
ตามรักดีกว่ามันจะเจอสิ่งที่เราต้องการ ถ้าเรามัวแต่รอรักเนี่ยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมา
รุ่นวัยเหี่ยวยุคนี้ช่างคิดกันจริงๆเลยนะครับลองกลับมาดูที่ผลโพลของน้องๆโรงเรียนสาธิตแห่งนี้กันดีกว่า น้องๆลงความเห็นว่าจะรอความรัก 53.10% ตามหาความรัก 46.90% ผลโหวตออกมาสูสีขนาดนี้ต้องให้ Love Tutor มาถอดรหัสรักให้แจ่มแจ้งกันซะแล้วล่ะครับ
รถเชื่อไหมถ้าเป็นผมผมรอ รออะไรรู้ไหมครับรอโอกาส รอโอกาสอะไรครับรอโอกาสที่ผมสร้างขึ้นมาเอง
ลึกอีกแล้วลึกอีกแล้ว
ผมรอโอกาสที่สร้างขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นน้องๆต้องจำไว้ครับเวลาเราจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนั้นไม่ใช่เรื่องรักเรื่องการงานเรื่องเรียนหนังสือเหมือนกัน ต้องรู้จักรอโอกาส การรอโอกาสนั้นก็คือไม่สุ่มสี่สุ่มห้า ไม่ใช่เจอเอาหมดแต่ว่ารอดูว่าเมื่อไหร่โอกาสตามสเปคมันจะมาถูกไหมครับพอโอกาสมาปุ๊บเราต้องรีบฉวยโอกาสไว้อย่าปล่อยให้หลุดมือไปนึกออกไหมครับแต่ดีที่สุดเนี่ยมัวแต่รอโอกาสอยู่โอกาสมันก็ไปหมดมองไม่เห็นมันต้องสร้างโอกาสด้วยมือของเรา เช่นเรารู้จักว่าเราเกิดเราจะชอบคนนั้นแบบนั้นสเปคแบบนั้นอะ แต่นะฮะสเปคแบบนั้นอ่ะเราก็ต้องนั่งไปสืบให้เรียบร้อยเลยว่าสเปคแบบนั้นเขาชอบแบบไหนเขาไปยังไงเขาอะไรต่างๆเสร็จแล้วเราก็เริ่มสร้างโอกาสทำให้เรามีโอกาสเจอกับเขารักใครชอบใครไม่ไปบอกจะรู้ไหม
ไม่น่าจะรู้นะ
แต่มันต้องมีศิลปะในการจะบอกใช่ไหมไม่ใช่เดินสุ่มสี่สุ่มห้าฉันชอบเธอจำไหมครับน้องๆทุกอย่างต้องใช้กุศโลบายคุณดูสิเดี๋ยวนี้การตลาดทั้งนั้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะได้รักที่ดีครับอันดับแรกต้องรู้จักสร้างภาพ อันที่สองต้องรู้จักสร้างโอกาสอันที่สามต้องเรียนการตลาดนะครับตกลงจบ3อย่างแล้วเราก็โลโอกาสที่เราสร้างขึ้นมา
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
ว่าน้ำประจำเดือนเนี่ยมันเป็นอาหารอันโอชาของเชื้อโรคช่วงที่เรามีประจำเดือนเนี่ยปากมดลูกมันก็จะเพเยอเพเยอเหมือนเราเพเยอปากเงี้ย
ค่ะ
เชื้อโรคอะไรๆมันก็เข้าไปได้
ติวรักเต็มร้อยคืนนี้ของเรานะคะจะมาตอบโจทย์ให้กับหลายปัญหาสุขภาพสุขเพศและก็ปัญหาด้านความสัมพันธ์กันด้วยค่ะที่ส่งกันเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นทุกๆช่องทางเลยค่ะทางอีเมลจดหมายนะคะแล้วก็โทรศัพท์หรือแม้แต่ Facebook ของเราก็ส่งกันมาได้ค่ะก็ต้องขอต้อนรับวิทยากรของเรานะคะคุณหมอสุนี ไมตรีสถิตค่ะสูตินรีแพทย์ของเราค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
ไม่
ะ
ค่ะ
เห็นจะแปลกที่ใครเหมือนเรา หรือไม่เหมือนเรา
หนึ่งสายจากทางบ้านดีกว่านะครับตอนนี้ก็ standby อยู่กับเราแล้วคุณพิมพ์สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพิมพ์
ค่ะ
เชิญสอบถามคุณหมอค่ะ
รับประทานยา 28 เม็ดค่ะ แล้วทีนี้ 7 เม็ดสุดท้ายอะค่ะ สีขาวใช่ไหมคะทานไปได้ 2 วัน แล้วทีนี้เราต้องการเลื่อนประจำเดือนนะคะ ก็ซื้อยาเลื่อนมา เขาก็บอกให้กินควบคู่กับยาเม็ดสีขาวนะคะ เช้าเย็น ซึ่งเราทานไปได้ประมาณ 3 วัน แล้วเราก็หยุดอะค่ะ พอหยุดปุ๊บ
ค่ะ
เลยมาเป็นแบบ 13 วันแล้วอะประจำเดือนก็ยังไม่มาค่ะอาจารย์หมอนี่เราจะท้องหรือเปล่าคะ
คุณพิมพ์ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะคะ
40 ค่ะ
สรุปแล้วคือคุณพิมพ์เนี่ยรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดแผงแรกก็คือ21เม็ดหลังจากนั้นเนี่ยคุณพิมพ์ก็รับประทานยาเลื่อนประจำเดือนออกไปอีกกี่วันนะคะ
ค่ะ 3 วัน
หลังจาก3วันแล้วคุณพิมพ์ก็รับประทานยาเม็ดที่เหลือของแผงแรกจนกระทั่งหมดถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณพิมพ์ก็รับประทานยาแผงที่2ต่อเนื่องกันไปเลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ เลยมาได้ประมาณ 6 วันแล้วอะค่ะ
รับประทานไปประมาณ6เม็ดของแผงที่2
ใช่ค่ะ
การรับประทานยาเม็ดแบบนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันจะเกิดความสับสนของฮอร์โมนในร่างกายทำให้ผนังเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยมีความสับสนเช่นเดียวกันเพราะว่าหนึ่งเนี่ยธรรมชาติแล้วถ้าเรารับประทานยาแผงแรก
ค่ะ ค่ะ
นะคะ21เม็ดถึงเราจะไม่ได้รับประทานอีก7เม็ดหลังเนี่ยประมาณ 3-4 วันก็จะมีประจำเดือนลอกออกมา
ครับ
ทีนี้เผอิญของคุณพิมพ์เนี่ยรับประทานยาเลื่อนประจำเดือนต่อเข้าไปอีก
ค่ะ
แถมทำท่าจะลอกแต่ยังไม่ทันได้ลอกเลยอะค่ะคุณพิมพ์ก็รับประทานแผงที่2ของยาเม็ดคุมกำเนิดเข้าไปอีก
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผนังเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยที่มันมีการหนาตัวแล้วก็มีการแบบ เหมือนกับว่าจะลอกอะค่ะแต่พอเราไปซ้ำแผงที่2เนี่ยมันก็ทำให้ผนังเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยมีการตื่นตัวเข้าไปอีก
อืม
ค่ะ
นึกออกใช่ไหมคะ
หนาตัวอีก
มันก็หนาตัวเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นประจำเดือนก็ยังไม่มาจนกว่าอันที่1คุณพิมพ์หยุดเลยแผงที่2นะคะประมาณ
โอ้
3-4 วันจะมีประจำเดือนออกมาอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
อืม
หรือถ้าเกิดคุณพิมพ์บอกว่างั้นดิฉันไม่อยากจะหยุดดิฉันขอทานต่อได้ไหมจนกระทั่ง ครบแผงที่2ไปแล้วคำตอบก็คือว่าทานต่อไปประจำเดือนก็จะยังไม่มาจนกระทั่งแผงที่2อันเนี้ย
ครับ หมด
ไป
หมดไปแล้วก็หยุดรอให้ประจำเดือนมาก็
อืม
ค่ะ
ไม่น่าจะเกิน 3-4 วันประจำเดือนก็จะมาอีกรอบหนึ่ง
อืม
นะคะโอกาสที่จะตั้งครรภ์เนี่ยค่อนข้างยาก
อ๋อ
อาจารย์หมอคะก็คือจริงๆเป็นก้อนเนื้อ8 เซนแล้วก็7เซนอยู่ในมดลูกนะคะอาจารย์หมอ
อืม
อืม
ตอนแรกที่เราเริ่มรักษามาตั้งแต่เดือนมีนาแล้วค่ะอาจารย์หมอ
ค่ะ
ก็คือแต่แพทย์เขาระบุว่าเป็นมะเร็งระยะ 2เป็นเชื้อราในผนังมดลูกแล้วก็เนื้อเยื่อโพรงมดลูกเจริญผิดที่แล้วก็มีก้อนเนื้อ7เซนกับ8เซนแล้วอาจารย์หมอก็จะผ่าแต่แรกเขาผ่าไม่ได้เพราะว่าเราเบาหวานขึ้น400อะค่ะ
ค่ะหนึ่งเนี่ยเราต้องกลับมาดูว่าปัญหาของคุณพิมพ์คืออะไรปัญหาที่หนักๆที่ดูแล้วรู้สึกจะน่ากังวลที่สุดก็คือในเรื่องของมะเร็งปากมดลูกระยะ 2ถูกไหมคะคุณพิมพ์
อ๋อ อืม
ค่ะ
ประเด็นถัดไปนะคะที่มองลงมาเนี่ยก็คือเรื่องของเบาหวานที่ขึ้น400
ค่ะ
ทำยังไงเราจะควบคุมเบาหวานนั้นเนี่ยให้มันอยู่ในระยะที่ค่อนข้างปลอดภัยพร้อมที่จะให้การรักษาโดยการทำผ่าตัดทีนี้เรามานั่งมองอีกว่าแล้วประเด็นในเรื่องของผนังเยื่อบุโพรงมดลูกขึ้นผิดที่กับมันปัญหาในเรื่องของเนื้องอกของมดลูกกับปัญหาในเรื่องของเชื้อรานะคะมันเป็นปัญหาที่รองลงมาจากปัญหาในเรื่องของมะเร็งปากมดลูก
ค่ะ
นี้หลักในการรักษาเนี่ยคุณหมอคิดว่าคุณหมอที่ดูแลคุณพิมพ์เนี่ยเขาคงได้มีการวางแผนอยู่แล้วค่ะว่า 1. ทำยังไงดึงเบาหวานให้มันลงมาให้น้ำตาลอยู่ระดับคงที่อันที่2ขั้นตอนต่อไปก็คือการรักษาโดยการทำผ่าตัดหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ถ้าเราบอกว่าอุ๊ยถ้าเกิดงั้นเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะที่2เนี่ย ระยะที่2ต้องดูไปอีกว่าผ่าได้ไหม
อืม
หรือต้องให้เคมีบำบัดหรือต้องให้รังสีรักษาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ากรณีที่เป็นระยะแรกหรือต่อระยะที่2สามารถที่จะทำผ่าตัดได้เช่นเอามดลูกออกไปเอาปีกมดลูกออกไปเอารังไข่ออกไปอาจจะตัดลอดต่อมน้ำเหลืองในอุ้งเชิงกรานนะคะหรืออาจจะตัดส่วนของบริเวณช่องคลอดที่เป็นรอยต่อเข้าไปตรงปากมดลูกข้างบนน่ะส่วนที่อยู่บนน่ะอันนั้นเขาเรียกว่าการทำผ่าตัด นะคะในการรักษามะเร็งปากมดลูกปัญหาในเรื่องของผนังเยื่อบุโพรงมดลูกขึ้นผิดที่ปัญหาในเรื่องของเชื้อราในช่องคลอดอะไรพวกนี้มันก็ถูกกำจัดออกไปหมดคุณหมอคิดว่าการรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดเนี่ยไม่ควรที่ต้องรับประทานแล้วเป็นปัญหาในเรื่องของการตั้งครรภ์เนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจว่าไม่น่าจะตั้งครรภ์ไม่น่าจะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ความว่าอะไร 100% เนี่ยในโลกใบนี้ถ้าจะ 100% มันต้องตรวจเพราะฉะนั้นคุณพิมพ์อย่าได้กังวลนะคุณหมอเชื่อมั่นค่ะว่าคุณหมอที่ให้การดูแลคุณพิมพ์เนี่ยเขาน่าจะมีการวางแผนเพียงแต่ว่าคุณพิมพ์เนี่ยอาจจะตั้งสตินิดนึงแล้วก็ไปคุยกับคุณหมอเป็นขั้นเป็นตอนนะคะว่าคุณหมอคะแล้วยังไงดิฉันต้องทำไงต่อไปคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะขอบพระคุณมาก
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันที่อีกหนึ่งคำถามเลยนะคะ เป็นคำถามที่ส่งมาทางอีเมลค่ะ เล่ามาว่าหนูอายุ 17 ปี
อืม
แฟนเนี่ยอายุ 26 ปีค่ะ
ค่ะ
ครับ
เวลามีเพศสัมพันธ์กันจะรู้สึกเจ็บทุกครั้งที่สอดใส่ แถมยังมีเลือดออกสีสดๆนะคะ
อื ม
จะไหลปนกับสารหล่อลื่น หลังจากนั้นก็จะรู้สึกเจ็บแสบด้วย จะเกี่ยวกับแฟนเก่าของหนูเป็นคนนิยมความรุนแรง เวลามีเพศสัมพันธ์ และก็ชอบฝ่าไฟแดงบ่อยๆหรือเปล่าค่ะ
การที่มีเพศสัมพันธ์มีการสอดใส่ของ เจ้าน้องชายเนี่ยเข้าไปในช่องคลอดของฝ่ายหญิงเนี่ย
อืม
ถ้าหนึ่งใช้อุปกรณ์หรือความรุนแรงประกอบกับผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีการอักเสบ
ค่ะ
พวกนี้มันก็อาจจะมีเลือดออกได้ในแต่ละช่วงแต่ถามว่าควรจะมีออกมาเป็นเลือดสดๆไหมต้องกลับมามองดูว่าอ้าวแล้วเลือดที่สดเนี่ยเอ๊ะมันมีแผลอะไรอยู่ในช่องคลอดหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วถ้าสดมันน่าจะมีแผลหรืออาจจะเป็นที่ปากมดลูกของเราเองเนี่ยมันมีติ่งเนื้อไหมหรือกระทั่งว่าปากมดลูกของเรานั้นเนี่ยมีความผิดปกติเช่นเซลล์ผิดปกติไหมไม่ว่าจะเป็นจากช่องคลอดทางที่เข้าไปหรือตรงปากมดลูกตรงนี้เนี่ยคงต้องตรวจว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรามีปัญหาตรงนี้ไหมแต่มองย้อนกลับมาว่าเอาแล้วถ้าอย่างนั้นแฟนเก่าเราเคยแบบว่าใช้ความรุนแรง
อืม ครับ
ค่ะ
มันก็คือจบไปที่แฟนเก่าแล้ว
อันนั้นคนละเรื่องละ
อันนั้นคนละเรื่องแล้วชอบฝ่าไฟแดงก็ต้องกลับมาดูว่าถ้าหากว่ากำลังมีรอบประจำเดือนหรือมีรอบเดือนหรือกำลังจะหมดมันก็มีเลือดออกมาเป็นสีแดงๆได้ถึงแม้เราจะบอกว่าวิประจำเดือนฉันหมดแล้วไม่มีประจำเดือนแล้วแต่บางครั้งเนี่ยมันยังมีเล็กๆน้อยๆที่มันอยู่
อะไรเงี้ย ค่ะ
อืม
ข้างในอะค่ะเวลาที่มีการกระแทกกระทันเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไหลออกมาได้หรือเราบอกว่าวิอย่างนั้นในโพรงมดลูกเนี่ยมันมีอะไรที่มันค้างอยู่ไหมมีติ่งเนื้อมีอะไรไหมพอไปกระแทกโดนอะมันเหมือนเราจะไปเปิดประตูไป
อืม
ค่ะ
แหย่ๆประตูอะค่ะมันก็ทำให้มีเลือดออกได้
ครับ
เวลาที่เรามีเพศสัมพันธ์ขณะที่เรามีประจำเดือนน่ะ คุณภูมิเชื่อไหมคะว่าน้ำประจำเดือนเนี่ยมันเป็นอาหารอันโอชาของเชื้อโรค
อืม
ถูกไหมคะ
อืมค่ะ
ช่วงที่เรามีประจำเดือนเนี่ยปากมดลูกมันก็จะเพเยอเพเยอเหมือนเราเพเยอปากเงี้ย
ครับ
ค่ะ
เชื้อโรคอะไรๆมันก็เข้าไปได้มันก็เข้าจากช่องคลอดปากมดลูกเข้าไปในโพรงมดลูกไปที่ปีกมดลูก
คือมันจะเปิดมากกว่าช่วงที่ไม่มีประจำเดือนใช่ไหมคะ
มันก็ ถูกต้องมันจะเพเยอมันจะเปิดมากกว่าเพราะฉะนั้นมีเพศสัมพันธ์ขณะที่มีประจำเดือนหรือฝ่าไฟแดงเนี่ยโอกาสที่จะเกิดการติดเชื้อการอักเสบของปากมดลูกของปีกมดลูก
ค่ะ
ครับ
หรือของตัวในอุ้งเชิงกรานได้ก็ต้องดูค่ะถ้าเลือดสดๆออกมาตอนช่วงที่ฝ่าไฟแดงหรือประจำ
ค่ะ
ครับ
เดือนกำลังเริ่มหมดมันก็อาจจะเป็นประจำเดือนหรือเปล่าแต่ถ้าหากว่าไม่ได้สัมพันธ์กับการมีประจำเดือนไม่ได้สัมผัสการฝ่าไฟแดงเลยเนี่ยเราน่าจะต้องไปตรวจเมื่อไหร่ที่เราเคยมีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยเรามีความเสี่ยงต่อการที่จะติดโรคติดต่อทางเพศ
ค่ะ ค่ะ
อืม
สัมพันธ์หรือมีความเสี่ยงต่อการได้รับไวรัสที่เรียกว่า HPV สายพันธุ์เสี่ยงก่อให้เกิดมะเร็งของปากมดลูก
อืม
โอ้โฮแหมวันนี้ต้องขอบคุณทุกๆคำถามที่ถามเข้ามาเลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณวิทยากรของเราด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณหมอสุนี ไมตรีสถิตนะครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
มากค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยส่งเข้ามาทางรายการของเรานะครับกูรูรักของเราสามารถที่จะช่วยชี้แนะอะไรดีๆได้
คืนนี้หมดเวลาแล้วล่ะค่ะกลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนส่งคุณผู้ชมนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
ใช่ครับ
เป็นอยากให้มันเป็นอารมณ์แบบว่า เป็นเพื่อนกันมีอะไรคุยกันได้ทุกเรื่อง มีอะไรปรึกษากัน มันก็คงเหมือนว่าเรามีเพื่อนสนิทคนนึงเนาะที่แบบคบกันมาตั้งแต่เด็ก จนโตจนแก่ตีกันมั่งทะเลาะกันมั่งรักกันมั่งแต่มันก็ยังอยู่ด้วยกันได้ แล้วก็แบบรู้สึกว่าฉันขาดแกไม่ได้อะไรเงี้ยเบนก็เลยรู้สึกว่าเบนอยากให้ความรักมันเป็นแบบนั้น แล้วก็อยากให้แสดงตัวตนออกมาอย่างชัดเจน ซึ่งเวลาเราอยู่กับเพื่อนเราจะไม่แอ๊บเนาะเราจะดูเป็นแบบเป็นตัวเองก็เลยรู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันพูดอะไรตรงๆ มีอะไรบอกกันเตือนกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เป็นอยากให้ครอบครัวเป็นอย่างนั้นมากที่สุดอะค่ะ